สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับเมื่อนี้ส พาโชคกับสภาพีพาน้องไปพบกับปู่ธุดงค์ 037 ครับ เมื่อนี้ปู่เพิ่นกสิมาให้แนวทางครับเพิ่นธุดงค์มาพอดีครับพี่น้อง FC ครับ ส่วนสิ ได้ตัวใดเป็นตัวใดนั้นพี่น้องก็ตามส พาโชคมาครับไปฟังไปเบิ่งนำกันครับตามส พาโชคมาครับพี่น้องครับ
กราบนมัสการค่ะนมัสการ
กราบนมัสการครับปู่
เอาเจริญเจริญ
ค่ะ
เมื่อนี้ก็วันที่ 25เนาะปู่
25บ่
ครับ25ก็ถือว่าใกล้โค้งสุดท้ายแล้วเนาะแต่ว่าบ่ได้ออกคลิป
อืม
มันจะได้ออกคลิปเนาะปู่
อืม
งวดนี้ปู่ ได้แล้วบ่ปู่ตัวเลขแนวทาง
อืม อืมได้แล้ว
ปู่นิมนต์บอกแห้งๆในเด้อบ่ใครได้ยิน ได้แล้วติครับ
อืม
มี ความเป็นมาจังไดปู่สำหรับแนวทางที่ปู่ที่เอามาฝากพี่น้อง FC
เลข เลขนี่ก็358 757นี่แหละ
358
เลขสามตัว
เลข3ตัว
รุ่มสองตัวนี้98 95 73ตุ้มเด็กล่างนี่66กับ44
สองคู่เท่านี้มันบ่ปู
อืม
เลขปู่ซื้อง่ายดิงวดนี้
บอกให้ฟังนะครับว่าอัน358นี่ได้มาจังไหนครับ
358ในเลขหลัก เลขกวันของมัน บ้านของมันมันสิออกอยู่นี่เลย
มันสิออกอยู่นี่ติปู
เลขวัน
เฮาสิตัดซื้อเอาแม่นบ่ปูนี่
จัดซื้อก็ได้ซื้อตรงๆก็ได้
ซื้อตรงๆก็ได้358
อืม
เป็นคำนวณเอาเนาะค่ะปู่
เรียกกัน เลข757นี่ มันก็ได้ เจ็ดได้ยังสี่ละ แต่ว่านี่เราเลข98นี่ กับ95นี่ ฝันว่านผู้เฒ่า น้องพ่อคนตายหลายปีแล้วอายุเรา95ปีเราเสีย
อืม
บัดนี้อัน กันฝันเกี่ยวแล้วยังไงเลขจะออกตัวนี้95ว่า 98 กับ95 แล้ว
ปูนิมิตได้มันก็
ซุมนี่เป็นเลขฝันเนาะปูเนาะ
เรียกฝันเรียกนิมิตปู
เลขวันของมันมี73 66 44
เลขวันมันสิมี73 66 44
อืม อันนี้เลขวันนี่เลขวัน
อ๋อ7366นี่ติ
เพราะว่าวันขั้น เลข73นั่งหันว่า74มันออก74มันออก57วันนี้44นี่ บางที่มันลงมานี่44
อ๋อบางที่มันสิลงมาจั่งซี้ติปู
เลขล่างเลขล่างเด้อ
เป็นเลขลาง
เลขล่าง
เลข 358 757นี่ เป็นเลขวันปูคำนวณเอาบ่ครับผม
เลขว่าได้คำนวณนี่ เลขถูกเลขพวกนี้
อื
อ๋อ
ม
เป็นเลขทูป
เลขถูกมันขึ้นยังสี่เด้ มันขึ้นเนี่ย757นี่
757อันนี้ก็เลขทูปเพื่อกัน
บ่เลขวัน
โอ้อันนี้เป็นเลขวัน
เลขรักวันของมัน
เลขหลักวัน358เป็นเลขหลักวัน
จมเลขจมบนเห็นบนนี้จากวัน เลขมันบนนี้จากวันวันของมันออกวันหยัง วันอังคารนี่วันแปดบ่
ครับ
มันก็บนนี้จากนี้
อ๋อปูเป็นเลขวันมันเลขมาได้358แต่ว่า
757เลขทูป
757นี่เป็นเลขทูป
เลขทูป
นึกว่ามันปูคำนวณ
บ่มีเลขคำนวณนี่ซีซีนี่
เลขคำนวณมีซีซีคู่เดียว
กูเดียว
95กับอันใดฟันก็95
9598เป็นเลขฝันที่ปู
เลขฝันเลขนิมิต
เลขฝันเก้าหาน อันนี้เขียนลงไว้ที่ว่า98คือหาจะมันขึ้นมาหา98
อ๋อหามันขึ้นแต่ว่าเลขฝันจริงๆได้95
95
ตัวกัน98เนาะค่ะปู
ตัวกัน 98
แม่นตัวกัน98
มันจะเขียนว่ากัน 98
ช่วงนี่นะมันเลขจังสินะ เลขนี่เลขวันมันบ่
ครับ
73บ่ข้างบนนี่ อันนี้เลขล่างบ่ อันนี้เลขคำนวณได้ซีซีนี่
เดี๋ยวซีซีเท่านั้น
เลขมันสีเบิ้ลมันสีเบิ้ลจักมันสีเบิ้ลตัวนี้เขาสีเบิ้ลแต่วงจักแต่ว่า มันได้จังซี่มันเห็นจังซี่ก็บอกจังซี่ล่ะ ไอ้ 3358มันบ่มันเป็นเลขวันมันบ่หนีเนี่ย
ปู มันบ่หนีมันบ่ปูเอ้ามันบ่หนีแสดงว่ามันเข้ากันตัวหันปู
757 757นี่ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้รถ บางทีมันออก กัน สะถึงสามตัวมันนี่
ครับมันอาจจะเป็นรางวัลใดรางวัลหนึ่งมันบ่ปู
ว่างหันมันบ่ได้มาเพราะว่าเลขมันถือสามตัวนะว่างหัน เพราะว่าเลขมันติดห้ามัน795เนี่ยแต่ว่า
ครับ
ใช่ว่าให้ซื้อ95งวดนี้ ข้างบน95 98
บนนี่95 98
นี่ตัวนี้ตัวนี้ข้างบน
สามคู่นี่ให้ขันมาบนตี
หน้าบน
อันนี้ก็มาบน
หน้าบน
นี่ก็มาบน
เพราะว่า เลขตั้งเทีย ค่ะมันฉีกจังสีเนาะมันฉีกจังสีเนาะ หมายถึงว่าหลักร้อยมันมาซีนบ่
ครับ
น่าก็ซีใส่7 3จุ่มนี่ก็498 495สินะ แต่ว่าหลักร้อยมาสี่งวดนี่
หลักร้อยมาสี่ติปู โอ้หมายถึงว่าถ้า แต่ว่าอยู่ในนี่บ่ได้หลักร้อยบ่ได้ติดสี่จักตัว
เพราะมันเป็นเลขวันนี่คือ
มันเป็นเลขวัน
เลขวันมันบนหนีมันบนหนีจากหัน
โอ้เลขวันนี่มันอยู่แล้วมันอยู่สี่มันบ่หนีติปู
มันบนหนีมัน วันนี้เลขวันซื้อได้ตลอด จะได้ปีก็ซื้ออยู่นี่ว่าจะไป
โอ้เลขวันนี่ เลขวันนี่มันบ่ปู
เลขวันมันสิมันบ่หนีมันบ่หนีจากกันเลย
มันเป็นหลักอยู่นี่เลย
มันโจมันเห็นบ่แม่นเลขคำนวณนี่ นี่เลขคำนวณไม่ตัวเดียวนี่
ซีซีเท่านั้นเลขคำนวณ
สี่คู่เดียวนี่หลักร้อยมาสี่นี่ อยากวิ่งซี่ก็ได้แต่ว่าวิ่งซี่นี่วิ่งล่างวิ่งบนวิ่งบนล่างบนได้
ขันวิ่งวิ่งซีมันบ่ปูบนล่าง
เพราะว่าท้ายคู่เลขท้ายคู่ เลขท้ายคู่นี่นะเห็นบ่ท้ายคู่นี่
ครับ
คันท้ายคู่นี่
ไล่
คันท้ายคู่คันมานี่มันก็45 46เท่านี้ ลงมานี่มันก็43คน44นี่มันมาหมู่เก่ามันไปใส่
มันจะลงมาจั่งซั่นติปู
มันมีลงลักษณะของ
ตัว
แต่
เน้นปู
แต่ว่าเลขงวดนี้มันสิซื้อง่ายอยู่แล้ว
ปูเว้าเพิ่น เลขทั้งหมดในตัวเน้นตัวหนักปูมักตัวใดนะปู คันมันปูเป็นผู้ซื้อ
มันก็ซื้อเบิดเนาะ
ซื้อหมดซุตัวแล้วติปู
ตัวเน้นบ่
แต่ว่า
มักซ้ำกัน
แต่ว่าการฝันว่านี่เห็นคนตายนี่เห็นผู้เฒ่ามาหาแต่เก่ามันออกเก่าหาดอก จักลอยมาซีน
แล้วว่า
495ไปจั่งซั่นบ่ปู
495หรือ 498
เอาสีใส่
ถ้าซื้อสองตัว ถ้าซื้อสองตัวนี้สองตัวนี้เป็นเลขล่างด้วย
อ๋อคันสองตัวนี้มันเป็นเลขล่าง 6644นี่
มันบ่ไปไกลดิมันออกใกล้ๆกันนี่นี่ลังเทียบกับ45 46อยู่นี่นี่ ใกล้ๆกันนี่นี่
อ๋อ ถ้ามันขึ้นมันลงมันก็สิขึ้นแต้มหนึ่งไปจั่งซั่นบ่ปู
แต้มหนึ่ง
คันลง
ก็ลงไปลง บ่เกินแต้มหนึ่งสองแต้มมันนั้นลง
คันซื้อคันขึ้นก็ขึ้นเป็น45แม่นบ่
ก็ลงมากกับ 43 มันเนี่ย
เอาของมันเดียว
ปูเป็นสี่
อืม
เอาเท่านั้น
ได้ก็ได้
เอาปู
ตอนนี้ก็
ได้แล้วค่ะ
แม่นบ่ปูคันจังซี่
จั่งซี้หนูเขียนถูกบ่ค่ะ
เออ
มันจะได้ระบุเลขวันเลขธูป
เลขวัน358อันนี้เลขทูปนี่
ครับ
จ้า
เขียนไว้แล้วครับ
จ้านั่นเขียนกำกับไว้อยู่
7
757
757นี่ อันนี้เลขฝัน
ครับ
เลขฝัน95 8
ก็8เป็นตัวกัน
วันนี้เลขนี่เลขข้างบนนี่73นี่แต่ถ้า73นี่ หมายถึงว่า73นี่บ่ ขันมันทายคู่นี่ บางที่มันขึ้นแต้มนึงเข้าใจบ่
74บ่ปู่
ขันมันขึ้น
กันขึ้น
มันขึ้นสิขึ้นเป็นเจ็ด
หมายถึงว่าขันมันออกตรงๆไปเลยนี่473มันสิ กับตัวนี้เพราะว่ามันถ่ายคู่สิดิมันออกสิดิถ่ายคู่ดินี่เห็นบ่
เด็กล่างนั้นถ่ายครู
เลขล่างถ่ายคู่ดินี่เขาก็ซื้อจังสี่แล้วนี่6644เท่านั้นนี่
ปู่จับกระดาษ
ให้ปูจับ
บ่ทันได้เห็นกระดาษเลย
อ้าวบาดนี้ก็ ให้ปูเบิ้งให้นำ เอาจังสี่แล้วเนาะปูเนาะ
เอานั่นแหละ
ถูกต้องเนาะปูเนาะเลขที่เขียนไว้นี่เนาะ
เออ ถูกต้องแล้ว
ครับ
นี่
ปู่ธุดงค์ 037 ปู่ปลดหนี้เนาะ
ปู่ธุดงค์ปลดหนี้
ปู่ธุดงค์ปลดหนี้ปู่ธุดงค์ 037นี่นะครับ งวดวันที่1มีนาคม 2565เลขวัน358ครับเป็นเลขประจำวัน อยู่ สิบ่เปลี่ยนไปไสว่าสันปูเพิ่นว่าเนาะ เลขทูบ ปูจุดโดนระบบปูทูบนี่
ธูป จุดโดนเด้อเพราะว่า เอา ไป
เดี๋ยวฉันค่อยเอาไปนั่นแล้ว
เอาน้ำแก้วไปตั้งไว้กลางแก้ง พระแจ้งกันหาไปจุดธูป16 ดอก
จุดธูป16ดอกเลยได้เลข757นี่แม่นบ่ปู
มาได้ตัวนี้ละ
เดี๋ยวจับ
ซุ่มมันเลขบนนี่ ซุ่มมันเลขกัน95เลขฝันดอก95 98 74 66 44นี่ เลขล่าง เลขเบิ้ล เบิ้ลล่าง
6644เลขล่าง73เป็นเลขบนเนาะปูเนาะ
เลขบนมีสามคู่สามหาง 95 98
ตัวเน้นตัวนักมันเลขฝันมันบ่ปู95มันบ่ปู
แล้วก็ฝันว่าที่มันก็ออกตัวนี้เลย
ออกตัวนี้เลยติปู
มาสุดก้อนมันออกตัวนี้เลยฝันว่าอายุเรา95 ปีเนาะ
อ๋อครับ เอาก็ถือว่าตัวเน้นตัวนักมัน
บ่ได้เขียน74เพิ่มเนาะ
95เนาะ
ปูว่าคันมันนั่นขึ้นมันสิเป็นเลข74เนาะค่ะ
7 มันกินเป็น7
เขียนบ่ปูให้เพิ่มบ่จ้ะ
เพิ่ม
บ่เพิ่มก็ได้แล้วแต่แล้ว
บ่เพิ่ม ค่ะ
เพิ่มก็สิดีอยู่
บ่ว่าเลขสีมันเป็นหลักร้อยเด้ต้องเอามาใส่พี่
เอาไปใส่หันก็ได้
ต้องเป็น 473คันปืนบนมันจะเป็นหลักร้อยแล้วว่า
อ๋อ
ก็บ่เป็นหยังให้พี่น้อง FC ไปวิเคราะห์เอาเนาะ
บ่แม่น ให้ขึ้นให้ถูกสองตัวก็ดีแล้วล่ะ73
ว่าเลขอยู่นี่ถือ ทั้งบนทั้งล่างแล้ว
โอ้ยปูบอกว่าถูกทั้งบนทั้งล่างแล้วเด้อค่ะคุณผู้ชม
เลขถือทั้งบนทั้งล่าง
น้อยๆเนาะค่ะบ่หลาย
บ่ถ้าเลขถ้ามันบาแล้วมันสิออกมันสิถือเลย
อืม
เพราะมันบางวดบางหนึ่งเนาะปูเนาะ
มันบาแล้วมันสิถือเลยบ่ไป
เมื่อลองหันบา
โอ้ปูบอกว่าสิเขาทั้งล่างทั้งบนว่าสันตัวใดเนาะเนาะ
บ่มันบ่ได้มาบอก เลขได้เลขนั่นได้739ว่าหั่น
739คันตัดเลนก็97เนาะค่ะปู่
บ่ได้มาบอกย่างไปบ้านนายมพุ่นมันได้อยู่กลางทางพุ่น
ครับก็บ่เป็นหยัง
เอางวดนี้
งวดที่ว่าพลาดเอางวดนี้แล้วเนาะปูเนาะ ท้ายคลิปนี้ปูมีหยังสิฝากถึงญาติถึงโยมถึงพี่น้อง FC บ่เนาะครับ
ก็บ่มีหยังแล้วก็ให้ เฮ็ดที่ปีหน้าเบิ่งเอาเนาะ จึงว่าให้ ในทางแบบนี้แล้วก็เบิ่งเอาเนาะการผู้ใดมีโชคก็ได้เนาะ การผู้ใดมั่นใจว่าเอ้า มันเคยให้ถูกแล้วสิซื้อตามนี้แล้วกันซื้อมันก็ได้เงินหมดแล้ว เพราะว่า ไปไสก็สร้างไม่ออกสิโทรมาหา โทรศัพท์นี่ถ้าบ่กดเบอร์เขาซะก่อนนี่ ถ้าบ่มีเบอร์เขาซะก่อนโทรเข้ามามันสิ ติดอยู่แต่ว่ามันสิเด่นดอกเลยยามเรา ว่างมือแล้ว โทรศัพท์ นอกจากสิกดเนียมของถึง คันเลขมันออกตามนี้ มันก็ออกตามนี้ละที่มันบอกนี่
บ่ออกนอกเหนือจากนี้ดอกติปู อาที่เขาทั้งบนทั้งล่างเนาะ ปูบอกว่าสิเขาทั้งบนทั้งล่างเด้อพี่น้อง FC ครับ
เขาทั้งบนทั้งล่างเขาทั้งเลขท้ายสามตัว
อืม
เขาทั้งเลขท้ายสามตัว
ตัวหน้าตัวหลังก็ได้นี่พวกมัน
ซื้อลอตเตอรี่ค่ะ
ที่ลอตเตอรี่
ซื้อตัวหน้าตัวหลังไว้
ที่ลอตเตอรี่
ครับก็กราบขอบพระคุณปูหลายๆเด้อครับกราบนมัสการครับ
กราบนมัสการจ้า
อากราบนมัสการค่ะ
อ้าว